Audio Jungle.
สวัสดีวันพฤหัสวันนี้มีคลาส sniper ช่วงบ่าย ตอนนี้จะให้ดูกราฟหลังจากที่เทรดมาตามวิเคราะห์กราฟเมื่อคืนคุยกับกราฟวันพุธบนหน้าเพจทิติวากันว่าทองคำวันนี้ดีดตัวกลับขึ้นมาตามแนวโน้มการวิเคราะห์เมื่อคืนนะโอเคจะเห็นว่ามีการยกตัวขึ้นมาใน time frame 1ชั่วโมงนะครับได้ขึ้นมาทำกรอบหนึ่ง trend line ด้านบนยังติดอยู่แต่ว่าถ้าราคายังยืนเหนือแม่น้ำก็จะกลับขึ้นไปสู่แนวโน้มขาขึ้นตอนนี้บวกอยู่ประมาณ 1,500 กว่าเหรียญสำหรับทองคำนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือ GBP AUD นะฮะพยายามจะเบรกกรอบขาลงกรอบ trend line ขึ้นไปเช่นเดียวกันนะฮะราคากลับมายืนเหนือแม่น้ำแล้วรอให้ราคาผ่านทะลุแนวต้านสำคัญนี้ไปได้ก่อนนะที่ราคา 1.79070 นะฮะถ้าผ่านไปได้ก็ทะลุต่อไปยังเส้นเหลืองแล้วก็ขึ้นไปสู่แนวต้านด้านบนเส้นทึบ 1.83153 สำหรับ GBP AUD นะครับรวมก็ประมาณ 2,000 เหรียญเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อช่วงบ่ายว่าตลาดจะไปวันนี้ไหมก็จริงๆก็อยากจะให้ไปวันนี้เลยเนาะ รับรถนิดนึงนะฮะรถไม่พอใช้ <laughs> จริงหรือเปล่ารถไม่พอใช้ ก็อันนี้สำหรับ วิ่งทางไกลนะฮะไปหลายๆคนหน่อยนะครับ
กิโล
อืม
หรือพี่อยู่ที่ไหนพี่ก็ดูว่ารถล็อกไม่ล็อก
อืม
จากอันนี้ก็สั่งล็อกได้เลย
ครับ อ๋อโอเค
เปิดได้เลยสมมติว่ามีจะให้ใครมาหยิบของในรถก็สั่งเปิดได้เลยก็สั่งล็อกได้เลยสามารถเปิดไฟหน้า แล้วก็บีบแตรได้
บีบแตรไล่หมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหมาจะมาเดินมาเยี่ยวอะไรเงี้ย
ใช่ ก็จะขึ้นหน้าจอเลยเรียบร้อย
บวกมา 2,000 กว่าเหรียญแล้วนะฮะ จบคลาสเย็นวันนี้นะครับวันนี้ก็ประมาณ5 โมง 6 โมงครึ่งแล้วนะฮะปิดกำไรไป1นับ GBP AUD 842 เหรียญนะครับสำหรับวันนี้นะฮะแล้วก็ยังคงมีทองคำอยู่นะฮะยังคงถือรออยู่ประมาณ 1,100 เหรียญนะครับรวมๆแล้วก็ประมาณ 2,000 เหรียญเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อตลาด USD 3 ทุ่มว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ 5 ทุ่มแล้วนะครับถึงบ้านเรียบร้อย มาดูกราฟทองกันนะครับก็คาอยู่ตรง trend line ที่เดิมนะฮะเดี๋ยวว่าจะปิดกำไรก่อนละเพราะว่าวันนี้น่าจะยังไม่ไปนะฮะนี้บวกอยู่ประมาณ 2,300 เหรียญนะครับสำหรับทองคำนะครับบน Indy System Trade นะฮะคุณก็สามารถที่จะกด close all ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดปึ๊บเรียบร้อยก็จะเคลียร์ออเดอร์หายไปทีละเส้นนะฮะเก็บเงินเข้าพอร์ตเรียบร้อยนะฮะ balance กลายมาเป็น 4,369 แล้วนะครับแล้วก็ยังคงเหลือ EUR AUD หนึ่งคู่นะครับ อยู่ใกล้แนวรับเส้นทึบแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมอาจจะถือไว้รอลุ้นก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ปิดกำไรไปแล้ว 3,144 เหรียญนะครับสำหรับกำไรวันนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อสำหรับวันพรุ่งนี้นะฮะ กับ EUR AUD ว่าจะเด้งไหม แล้วก็ถ้าทองคำเบรกแม่น้ำขึ้นไปได้เราก็จะ buy กันต่อนะครับสวัสดีเช้าวันจันทร์ที่เท่าไหร่ล่ะสวัสดีวันจันทร์ที่ 28 ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนตลาดปิดนะฮะ เรามี EUR AUD ที่ถือค้างมาอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ เช้านี้ทองคำบินขึ้นไปแล้วนะฮะ ถ้าทะลุไปได้นะฮะ ก็ไปต่อยัง 1910 นะครับ 1930 สำหรับ EUR AUD ก็วนเวียนอยู่แถวๆแนวรับนี้นะฮะ ถ้าหลุดก็คงจะต้อง stop loss นะ แต่ถ้าไม่หลุดก็อาจจะกลับขึ้นมาได้นะฮะ ต้องรอลุ้นกันไปว่ายูโรจะแข็งค่าไหม ตอนนี้ทั้งหมดก็ยังบวกอยู่นะครับ ถ้าเกิดจะเคลียร์ออเดอร์ก็อาจจะเคลียร์ทั้งหมด เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะยังไง1,900แล้ว เราจะกดปุ่ม close all 8,000 แล้วนะฮะ ตรงนี้ได้เลยนะฮะ ปึ๊บ อีกกราฟหนึ่งปิด silver เรียบร้อย ห้องบวก ปึ๊บ 5,000 เรียบร้อย เคลียร์ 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 เคลียร์นะฮะ โอเคครับกำไรไปได้รอบนี้ 7,993 เหรียญรอบนี้นะฮะ เดือนนี้ก็ทำกำไรไปได้ทั้งหมดประมาณ 43,666 เหรียญประมาณ 1.2 ล้านเนาะประมาณ 1.3 ล้านได้ครับเดือนธันวานะฮะ ก็พอร์ตโตไปก็ถือว่าเป็นเดือนที่ประสบความสำเร็จเพราะว่าคุมตัวเองได้ดีครับ แล้วก็เทรดแบบไม่เสี่ยงมาก พอร์ต gain โตไปบวก 2,200% ทำกำไรไปทั้งหมด 40,000 ตรงนี้ขึ้นอยู่ที่ 43,867 เหรียญนะ ก็ถือว่าเอ้ยพอร์ตโตแบบอลังการมากนะภายในเดือนเดียว ถ้าคุมตัวเองได้ดีมันก็จะทำกำไรได้แบบนี้ฮะมาดูพอร์ตการลงทุนของหุ้นกันบ้างที่ผมแนะนำว่าเราสร้าง cash flow กันบน forex แล้วเราก็ย้ายเงินไปลงทุนหรือไปออมในหุ้นนั่นเองให้มันโตขึ้น ปีนี้ก็เทรดมาประมาณสัก 5-6 เดือนในการเข้าไปในตลาดหุ้นเนื่องจากราคาอยู่ในจุดที่น่าสนใจมากนะครับ ก็จบปีตอนนี้ยังบวกอยู่ประมาณ 16.07% นะครับหรือประมาณ 959,000 กว่าบาทนะครับก็ยัง unrealized อยู่นะยังไม่ได้ขายก็ยังถือสถานะบวกไปก่อน ปีหน้าน่าจะไปได้ต่อครับเป็นการวางแผนจัดการการเงินเตรียมพร้อมไว้นั่นแหละฮะสำหรับการเกษียณของคุณเองถ้ามีความรู้ก็สามารถจะทำกำไรได้ แล้วก็มีคนแนะแนวทางด้วยกันในกลุ่มนะฮะก็ใครสนใจเข้ามาเทรดด้วยกันเรียนรู้ด้วยกันได้นะครับส่วนเป้าหมายในการเทรดก็ลองดูฮะว่าอยากจะให้มันโตขึ้นไหมอะไรที่เราเคยทำผิดพลาดไม่มีวินัย อาจจะตั้งเป้าหมายปีนี้ให้มันมีวินัยขึ้นกว่าเดิม ถ้าเกิดอยากจะมาเทรดด้วยกันยินดีต้อนรับทุกท่าน